สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์นะคะ ประสบการณ์ในการเข้าร่วมเรียนคอร์สเปลี่ยนนะคะ ว่ามันเปลี่ยนชีวิตเราไปได้ยังไง อย่างแรกเลยก็คือทัศนคติอะค่ะ ทัศนคติในการลงมือทำของเรามันเปลี่ยนแปลงไป คือจากเดิมเราก็คิดเยอะอะค่ะ แล้วก็ไม่ยอมลงมือทำสักทีค่ะ แต่ว่าในคอร์สเนี้ยค่ะ พาให้เราได้เข้าไปทำความเข้าใจกับสมองกับการทำงานของสมอง แล้วก็พบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะเมื่อเราตัดสินใจทำแล้ว แล้วเราก็วางเอาไว้แล้วว่าเวลาที่จะทำมันคือตอนไหน เมื่อมันถึงเวลาก็แค่ทำอะค่ะ แค่ทำไม่ต้องคิดอะไรมาก อันที่สองก็คือกิจกรรมออกแบบมาดีมากเลยค่ะ คือค่อยๆพาทำวันละนิดวันละนิดอะค่ะ จนกลายเป็นนิสัยโดยที่ไม่รู้ตัวเลยค่ะ อันที่สามนะคะที่ประทับใจก็คือในเรื่องของบรรยากาศในการเรียนนะคะ เป็นบรรยากาศที่แบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันค่ะ แล้วก็สนุกค่ะ มันทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยการที่เราจะพัฒนาตัวเองหรือการที่เราจะเปลี่ยนแปลงนิสัยอะไรบางอย่างที่มันยากๆเฮ้ยเราไม่ได้ทำลำพังนะ เราไม่ได้ต่อสู้มันด้วยความโดดเดี่ยวนะ เรามีเพื่อนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็มีการดูแลอย่างใกล้ชิดจากครูเอนะคะ